เริ่มครับ
เริ่มปฏิบัติ นาคาจากนาคาหนึ่งเปลี่ยน
จากนาคาเปลี่ยน
นาคาหนึ่งขออนุญาตร้องขอการส่งกลับทางสายแพทย์เปลี่ยน
รับทราบเปลี่ยน
พิกัดตำบลรับกลับ สี่สิบเจ็ด พี เอ็น พี สามหกสาม สี่แปดหก ความถี่วิทยุ ห้าสิบสี่จุดสี่ห้า น้ำเรียกขาน นาคา นาคาหนึ่ง จำนวนผู้ป่วยเจ็บตามความเร่งด่วน ด่วนที่สุด ยุทโธปกรณ์พิเศษไม่มี จำนวนของผู้ป่วยเจ็บตามประเภทใช้เปหนึ่งนาย ความปลอดภัยของตำบลรับกลับ ไม่มีกำลังข้าศึกในพื้นที่ วิธีการในการกำหนดจุดรับจะรับกลับสัญญาณควันสีเขียว สัญชาติและสถานะของผู้ป่วยเจ็บ กำลังพลกองทัพไทย การปนเปื้อนสารเคมี ไม่มีการปนเปื้อนสารเคมีในพื้นที่ ลักษณะภูมิประเทศ พื้นที่โล่งราบเรียบแข็ง สามารถลงจอดได้ เปลี่ยน
รับทราบส่งอีซีไปแล้วเปลี่ยน
อินซีจากนาคาหนึ่งนาคาหนึ่งพบเห็นอินซีแล้ว ไม่ทราบว่าให้ตรวจให้ทำการจุดบุหรี่เลยหรือไม่เปลี่ยน
สามารถจุดบุหรี่ได้เลยเปลี่ยน
อินซีจากนาคาหนึ่งนาคาหนึ่งทำการจุดบุหรี่เรียบร้อย ตรวจพบหรือไม่เปลี่ยน
ตรวจพบบุหรี่สีขาว เปลี่ยน
ตรวจซ้ำเปลี่ยน
ตรวจพบบุหรี่สีเขียวเปลี่ยน
ถูกต้องสามารถลงจอดได้เปลี่ยน สมมติว่านำคนขึ้นเรียบร้อย ขอบคุณอินซีขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเปลี่ยน เรียบร้อย